สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็จะมาพาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สรุปตัวเลขเด็ดไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับ คัดมาเป็นบางเสี้ยนครับผมที่พี่น้อง เอฟ ซี และท่านอาจจะไม่เห็นคลิป ครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิพาไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับไป พิจารณานำกันครับเพื่อได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่สิบหก สิงหาคม หกสิบเจ็ด ครับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับ สามตัวสองตัวตรงๆเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอ ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะมีสำนักไหนแน่ครับผม ครับพี่น้องครับผมมาทบทวนเลข พ่อไพบูลย์ครับผมนี่เป็นเลขคำนวณเด้อครับพี่น้องว่างหันเพิ่นกะในตารางแตกสามตัวครับพี่น้องศูนย์ สี่ หนึ่งครับผม ครับ นี่เป็นเลขในตารางงวดวันที่สิบหกครับพี่น้องพ่อไพบูลย์ ศูนย์ หก แปด สาม ห้า เก้าครับผม เป็นเลขในตาราง เด่นบนศูนย์กับเก้าครับผมนี่ครับ พอก็ให้ตั้งแต่ต่องวดหมดแล้วครับพี่น้องศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า เก้า หก เด่นล่างห้ากับหกมีหาสามหาแปด หกสามหกแปดครับผม ทุกตัวก็มีแต่เลขที่ว่าน่าสนใจครับพี่น้องเนาะของพ่อไพบูลย์นี่ นี่เป็นเลขฝันครับผม ฝันต่องวดก็ว่าได้ครับพี่น้องนี่ฝันต่องวด เพิ่นว่าน่าจะเป็นเลขล่าง เก้าสี่สี่เก้าเก้าแปดแปดเก้า สองคู่แล้วครับพี่น้องกลับนำ เมื่อวานหันพอฝันได้ว่าเป็นเลขบนสี่หนึ่งครับ งวดนี้พอนี่แหละครับผมเลขล่างของพอที่ฝันได้ครับผม ฝันต่องวดที่สิแม่นครับพี่น้องเนาะ พอบอก เพิ่นฝันว่าอ่า ลูกพี่ลูกน้องมากอดเพิ่นครับผมอายุเพิ่นสามสิบแปดได้ครับพี่น้องไม่ได้ลงไปครับ นี่คืออ่าพอพอตีครับผมเก้าสี่กับเก้าแปด แล้วมาโค้งสุดท้ายครับผมเพิ่นฝัน สองสามมือที่ผ่านมาครับผมวันพระนี่ ครับได้สองศูนย์ห้าได้ครับพี่น้องสองศูนย์ห้า มีหาศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หก ส่วนเลขล่างก็คือที่ลงไปว่างหันครับผมนี่ อาที่ว่างให้เบิ่งว่างหันนี่ เพิ่นว่าจะเป็นเลขล่างครับผมอันนี้จะเป็นเลขบนครับ ฝันต่องวดนี่จะเป็นเลขล่าง ฝันโค้งสุดท้ายนี่บนครับผมสองศูนย์ห้า นี่ครับเพิ่มเติมมาให้ก็คือสามแปดกับเก้าศูนย์ครับผมที่เพิ่นเพิ่มมา ปกติจะมีเก้าสี่กับ เก้าแปดครับ เลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีครับผมวันนี้เจ็ดเจ็ดครับพี่น้องเจ็ดเจ็ดบ่ต้องซื้อเด้อครับผมเพิ่นบอก เลขดับคู่บนล่าง พ่อร้องนี่ครับพี่น้องเนาะเอามาให้เบิ่งโครงสร้างเลข เด่นเลขดับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่องวดของเพิ่นแล้วครับผม วิ่งบนล่างห้ากับเก้าครับ อ่าในคลิปโค้งสุดท้ายพอมักเก้าสี่เก้าห้าอ่าเพิ่นมักแถวนี้แหละครับผมเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า นี่ครับ ติดเก้าสี่พอไปบุญอยู่ครับพี่น้องเนาะ เก้าสี่แต่ว่าเก้าแปดจะอยู่แถวนี้ได้ครับผมสิมาบ่ครับผม เก้าแปด สองงวดพอดับเบิลยูแล้วครับผมงวดนี้เลขดังก็คือหาซีอยู่แถวนี้ครับผม อยู่แถวล่าง หาซีสองหาหาศูนย์นี่อยู่แถวนี้หมดเลยครับพี่น้อง จังไดน้อครับผมพอลอง มักกะเอาเด้อครับผมมักกะเอา เอาตัวเลขเด่นไปก่อนครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นมักก่อน เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้อง เดินดีมากต่อเนื่องครับผม ระวังเลขเพิ่นสิกอดข้อกันในนี่ได้อครับผมเพราะว่า สองงวดแล้วที่กอดข้อ อ่ะสี่หนึ่งก็กอดครับผม ครับสี่หนึ่งก็กอดข้อ สิเป็นสี่อยู่นี่หนึ่งอยู่เพียครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ให้ระวัง สี่สองสี่เจ็ดห้าสองห้าเจ็ดนี่แหละครับ นี่ครับ สี่ตัวนี้คือเก่ามาเชียร์เขียนขึ้นมาให้ เพื่อว่ากอดข้อกันคือยังสี่หนึ่งครับ เลขล่างพี่ประกายครับผม หาซี่ดังมากครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นมักที่ศูนย์หนึ่ง แต้มหนึ่งกับแต้มเก้าด้วยครับผมแต้มล่างเดินดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ พิจารณาเบิ้งแต้มก็ได้ครับผมแต้มหนึ่งกับแต้มเก้า อาแม่น้องบัวกับอาจารย์ประจันตคามเนี่ยก็คือ อ่า เลขของเพิ่นเด่นที่สี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งนี่ครับพี่น้องเลขวินนี่ ก็เลย จัดให้เลขเป็น ชุดเต็มครับพี่น้องเนาะครับ ซึ่งในนี้ก็ติดเลขที่เบิ่งผ่านมาได้ครับผมเพราะว่าจะเป็น เก้าห้าห้าเก้าครับผมเนาะ สี่เก้าห้าหกครับ ติดเลขดังทั้งนั้นครับผม สี่ห้าครับพี่น้อง ครับนี่ ศูนย์หนึ่งครับ เก้าศูนย์ นี่แหละครับผม เลขน่าจะมีในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะครับ ที่ดังๆกับที่ว่าไปเมื่อกี้แล้วครับผมสี่ห้าสี่เก้า ห้าเก้าห้าหก ครับศูนย์หนึ่งหรือว่า อ่า เก้าศูนย์นี่ครับพี่น้องเนาะ นี่เครื่องแคปหน้าจอนี่ไปเบิ่งได้ครับผม เพราะว่าเลขวินตัวนี้เดินดีครับพี่น้องเนาะ เพิ่นส้นกันคือเก่า อันนี้เป็นสูตรเด่นเก่ามาเชียร์ว่างหันเข้าที่ อ่า สี่ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ประกบคู่ได้หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับ งวดนี้ได้เจ็ดคู่นี่ครับพี่น้อง เจ็ดคู่นี่แต่เป็นเครื่องข้องเก่าก็จะมีนะครับผมเจ็ดคู่นี่ ก็ติดเลขดังคือเก่าครับพี่น้องเนาะติดเลขที่ว่า ในช่องนะครับผมที่เป็นประกบเยอะ หาสี่หาหกจังสี่ครับพี่น้อง เจ็ดสี่จังสี่ครับ เจ็ดห้า นี่ก็สูตรลอยมาไล่ครับพี่น้อง สี่หนึ่งเก้านี่ก็ต้องมีให้เห็นครับผม ก็เคยกอดข้อกันอยู่ครับผม สี่หนึ่งเก้า อันนี้เป็นเลข อ่าเด่นเมื่อกี้นี่กับเลข เด่นอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องเนาะของเก่ามาเชียร์มาประกบกัน ก็ติดเลขที่น่าสนใจคือเก่าครับพี่น้องสี่ห้าสี่เจ็ด เก้าห้าครับพี่น้อง อาจารย์สายบุญนี่เป็นเลขคำนวณเพิ่นเด้อครับผมหลักสิบเดินดี ศูนย์สาม สี่ห้าเก้า ครับ ไปเร็วๆจังน้อยได้อครับผม นี่ครับ ปูคู่บาห้าเจ็ดแปดครับผมเลข ตัดเลนมีห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปด เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับป่าพร้อมเด้อครับผมอาจารย์สายบุญ เพิ่นมักหาเจ็ดห้าแปดนี่นะครับพี่น้อง อาจารย์ฟังทนครับผมเห็นพี่น้องที่ว่าบ่ทันครับผมอยู่ถ่ายคลิปครับพี่น้องเนาะอันนี้ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ว่าหันเพิ่นให้มา ศูนย์สี่หนึ่งเลยครับผมนี่เลขในจุดนี้ ครับมีตัวมักบ่ครับพี่น้อง สามหนึ่งหกครับเพิ่นมัก เซียนหนองคายครับผมครับ สี่ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ครับผมเลขสามตัวเพิ่นประกบไว้ตั้งแต่ มือแรกต้นคลิปพุ่นละครับพี่น้องเนาะต้นงวดพุ่นละหกศูนย์ห้าสองศูนย์ห้า อันนี้ชน พอ ไพบูลย์ครับ หกศูนย์ห้านี่ก็ เป็นที่รู้กันครับพี่น้องเนาะน้ำเชียไปลวงใครแล้วก็พอ เอฟ ซี เพิ่นมาบ้านน้ำเชีย ศูนย์หกห้า เลขล่างเพิ่นครับผมสอง สองศูนย์เน้นๆครับ ครับพี่น้องครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับ สิบหกสิงหาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับ สามตัวสองตัวเมื่อแรงนี้ครับผมคลิปนี้ก็เป็นเอามาพี่น้องที่ กันลืมครับผมก็มีอีกหลายเสี้ยนอยู่ครับผมที่บ่ได้เอามาแต่ว่าก็ลงคลิปไปสดๆร้อนๆก็มีครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขนั่งล่ำครับผมเลขผีนั่งล่ำพอวินเดียว ครับหรือว่าเลขซ่อง ครับรวมไปถึงอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องก็ลงไปวัง เมื่อวานนี่ครับ ครับเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ถูกหวยเลือเงินไปนำกันครับผมเต็มๆครับพี่น้องเนาะสามตัวสองตัว สิบหกสิงหาคมหกสิบเจ็ด สวัสดีครับ